สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลอง test สินค้าให้ลูกค้าชื่อคุณสิริประภาใจงามนะคะ อาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือสั่งสินค้าไปทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็ติดตั้งไว้พบว่ากล้อง ID 202022698 ก็คือไม่สามารถติดตั้ง และใช้งานได้ก็คือสถานะกล้องขึ้นสถานะออนไลน์ออฟไลน์อยู่ตลอด ก็คือเปลี่ยนจุดแล้วก็คือการทำงานก็คือยังไม่หายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองก็คือ ก่อนอื่นร้านค้าทำการ test สินค้าของลูกค้าไปแล้วนะคะ เบื้องต้นก็คือจะเป็นกล้องตัวนี้ที่ลูกค้าแจ้งก็คือจะเป็น 988 นะคะ ID ตัวนี้ ลองเอามา test แล้วก็คือว่าร้านค้าค่ะไม่สามารถเชื่อมกล้องตัวนี้ได้นะคะ สัญญาณ wireless ของกล้องขึ้นค่ะ แต่ไม่สามารถ connect ได้ เหมือนเขาจะหลุดการเชื่อมต่ออยู่ตลอดเวลา ร้านค้าจึงทำการเปลี่ยนกล้องตัวใหม่ให้ลูกค้าก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่ตั้ง test ไว้ก็ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือเสียบไว้ตลอดเลยที่ทำงาน แต่ก็คือว่าเราไม่ได้ออกจากแอปอะค่ะ ในการเชื่อมต่อก็คือว่าตัวกล้องตัวนี้เราเชื่อมไว้ตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ก็คือจะเป็นมือถือเครื่องนี้ที่ใช้เชื่อมไว้ก็คือเดี๋ยวจะลองเข้าไปที่กล้องนะคะ นี่นะคะ ก็คือวันที่ 14 ตอนเวลาประมาณตรงหน้าจอนะคะ เวลา 3 ทุ่ม 10 นาที อันนี้ก็คือดูออนไลน์จากที่บ้านนะคะ ที่ลอง test กล้องของลูกค้าไว้ แล้วก็กล้องก็คือออนไลน์ตลอดนะ ก็คือการใช้งานนะคะ เดี๋ยวรบกวนให้ลูกค้าเหมือน feed หน้าจอดึงลงหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลอง test นี่นะคะ ก็คือกล้องจะอยู่ตรงนี้ นี่ก็คือหมุนได้นะคะ ก็คือเรา test ทิ้งไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 14 ที่ผ่านมานะคะ test กล้องไว้ให้ลูกค้า แล้วก็ดูตลอดว่าการใช้งานขึ้นออฟไลน์ไหมอย่างนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ ก็คือตัว กล้องตัวนี้จะเป็น ID อันนี้นะคะ 557 นะคะ กล้องก็คือจะเป็น 557 เหมือนกัน โอเค อันนี้ร้านค้าทำการเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองดู ก่อนหน้าที่อัดวิดีโอไว้นะคะสำหรับ วิดีโอของลูกค้า อันนี้ตั้งแต่ วันที่ 14 ตอนเวลา 4 โมง กว่าแล้วเกือบ 5 โมงนะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้กำลังลอง test กล้องให้ลูกค้าที่คุณสิริประภาใจงามนะคะ
เนี่ยค่ะ ก็คือจะลอง
ที่ลูกค้า ส่งสินค้ากลับมา
อัดทิ้งไว้
ว่า ไม่สามารถ ติดตั้งและใช้งานสถานะกล้องก็คือออนไลน์สลับออฟไลน์ต้องทำการ ใหม่หรือเปลี่ยนจุดการตั้งของกล้องอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็จะเป็นลักษณะอาการอยู่แบบนี้บ่อยๆก็คือร้านค้าทำการ เปลี่ยนสินค้าให้ลูกค้าใหม่นะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ที่กำลังบันทึกวิดีโออยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้คือบันทึกจากหน้าจอ เหมือนบันทึกสดเลยจากการ ดูกล้องออนไลน์นะคะนี่ก็คือมือหมุนไปด้วยกล้องหมุนตามนะคะ กล้องตัวนี้ที่ใช้งานอยู่ก็คือจะเป็น IP ที่ลงท้ายด้วย577นะคะ อันนี้คือลองการลอง test ไว้ให้ลูกค้าก็คือข้ามคืนข้ามวันเลยนะคะว่าจะมาดูกันว่า
อันนี้ก็คือเป็นวิดีโอแรกนะคะที่ร้านค้าทำการ test แล้วก็ตั้งไว้ แล้วก็จะมีอีกวิดีโอหนึ่ง อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ ก็คือเป็นกล้องของลูกค้าเอง ดูผ่านมือถือ 4G นะคะ อันนี้ ก็คืออันนี้จะเป็นภาพตอนกลางคืน ก็จะเห็นสว่างหน่อยๆ ก็คือจะเป็นเหมือนไฟอินฟราเรดก็คือจะเป็นที่ตัวกล้องนะคะ ไฟอินฟราเรด ที่เป็นขาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ลอง test ของลูกค้า ก็คือเหมือนแบบข้ามวันไว้ดูเลยนะคะ ก็คือกล้องก็ออนไลน์ตลอดนะคะ ตัวนี้ ไม่มีการออฟไลน์นะคะ ที่เข้าดูตอนนั้นก็จะเป็นรอบ 3 ทุ่ม 9 นาทีนะคะ สำหรับการเช็คกล้อง อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะ ก็คือ test ก่อนส่งให้ลูกค้าว่าสินค้าสามารถใช้งานได้แล้วก็ออนไลน์อยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ